ที่แล้วที่บักแตงโมไม่ขอห้องน้ำ โอ้ ฉันไปก่อนนะเพื่อน เทมโบรีนนี่เหรอ มันพังไปแล้วเหรอเปิดมันไปดิ ตกแตกตกแตก เอ้ยไปดิ เปิดมา ฉันก็ออกจากเก้าอี้นี้ก่อนนะ ก็ออกจากเทมโบรีนนี่ก่อน เดี๋ยวผมเอาเก้าอี้ให้นะครับ พอดีเลยดีเลยต้องการเก้าอี้อยู่พอดี เอ๊ะ แต่ว่าคุณกำลังดูอะไรอยู่หรอ เห็นไม่ดูอะไรดีนะ อืม ซื้ออะไรดี ต่อไปที่เมย์ อ้าวหยุดเต้นก่อน สวัสดีครับมีใครเข้าห้องน้ำอยู่ไหมครับ โอ๊ยไม่มีเหรอ เข้าประตูเข้าไปเลยไหม โอเค ขี้ก่อนดีกว่า ไม่ไหวอื้อก่อนดีกว่า เอ้า โอ้ส้วม เออขี้เอ้ยฉันฉี่นี่หว่า โคตรร้อนจริงๆโล่งร้อนจริงๆ กดจะโคตรดีกว่า สกีบีดีดอมดอมดอม yes yes สกีบีดีดอมดอมดีบดีบสกีบีดีดอมดอมว้ายตัวอะไรวะเนี่ย เล่นกันดีกว่า สกีบีดีดอมดอมดอม yes yes สกีบีดีดอมดอมดีดีสกีบีดีดอมดอม yes yes สกีบีดีดอมดอมดีดี วินีวินีมีฮาเนสกีบีดีสกีบีดีสกีบีดี วีดีต่อไปพวก มีสกีบีดีอย่างนั้นเหรอ แกว่าไงนะสกีบีดีโลครับ ใช่ไอตัวเอ้ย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  เอ้ยคุณแอปเปิลรีบทางให้ผมหน่อยครับ ใช่อันนี้ไหมครับ ใช่ไหมครับ Skibidi dom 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 yes yes Skibidi dom dom deep deep Skibidi dom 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 yes yes Skibidi dom deep deep Skibidi bidi bidi Skibidi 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 ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่มันหน้าตาแบบนั้นแหละ แต่ไปพวกแต่ไปที่ Skibidi Toilet Skibidi dom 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 yes yes Skibidi dom dom เฮ้ยข้างล่างคุณ ข้างล่างคุณ เฮ้ยข้างหลังมีอะไร Skibidi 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 dom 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 เสียงอะไรวะ Skibidi dom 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 yes yes Skibidi domดีบีบบีบ Skibidi dom deep deep วีดีวีดีบีดาเด็ด Skibidi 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 ก็จะโคก ฮ่า รอดไปทีโล่งอกไปที โล่งอกไปที หันหลัง อ่ะไอ้ฉันไม่ใช่จะเดิน เอ้ยฉันไม่ได้จะปรับขนาด ขี้ก่อนดีกว่า อ้อย พอใช้เวลาขี้ไหมครับ เออใช่ใช่ใช่ โอเคครับผมขอโทษครับ บลูสกิบิดีดอมบิดีดอมดอม yes yes เสียงอะไรข้างหูมันดังจังเลยวะ หันหลังไปดิ มีอะไรเหรอครับ ทุกคนเป็นอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้กล้วยๆเดี๋ยวผมจัดการเองนะ ผมมาแล้วครับ อืมนายนี่มันเก่งจริงๆเลย ใช่สิ ใช่สิ ใช่ คุณไปฝึกมาจากไหนหรอกครับ เรื่องแค่นี้มันก็กล้วยๆ ฉันถนัดมือแบบนี้แล้ว อ้าว แล้วผมขอมอบอะไรให้คุณก่อนอย่างหนึ่ง ผมมอบสิ่งนี้ให้คุณ แต่ว่าไปอะไรที่อยู่ในมือคุณอะ มาเชเต้ อ่ะเอามาเชเต้ไป เยี่ยมยอดจอทองดองฉันขอตั้ง เอิ่ม แทนที่แทนที่ไปดูมา มันมีแค่สองตัว ไอตัวเมื่อกี้ที่ฉันขี่ไปเมื่อกี้เนี่ยกับ ไอตัวใหญ่ที่ฉันจัดการไปเมื่อกี้เนี่ยมันมีแค่สองตัว ในประวัติศาสตร์อะ ก็อย่างงั้นเหรอ งั้น ขอตัวไป ได้ บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ข้างหลังคุณน่ะว่าฟู เอ๊ะ โอ้พวกเราฉันขอดีแล้ว ได้ไป รอไปก่อนนะ ดีแล้วดีแล้วพวกเรา มานี่เร็วคุณกรีน มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว อืม โอเค เราขอว่ากันไปนะ วิ่ง เอ